ขึ้นแพแล้วครับขึ้นแพอู้ ขึ้นแพ นี่ ขึ้นแพ ครับ นี่ครับขึ้นแพเราจะข้าม ไปแหลมสมิหลากัน ดูครับดูสาวๆขึ้นไปข้างบนแล้ว
ไม่กินอะไรนะ ไม่กินอะไรอ่ะ โน่น
จอดอยู่สองลำมาเรือหลวงครับเรือรบ จอดอยู่สองลำนั่นครับ เรือรบเรือรบ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไปนะครับ ไปดูพญานาคพ่นน้ำ นี่ ระวังตกบีดระวังตกลูก ระวังตกลงมาเร็ว เออ โอ้โหเต็มเต็มเลยอ่ะ
แจกะ แจกะ
น้องได้ดิหนึ่งสองสาม เห็นท่ามั้ง หนึ่งสอง โอเค
มันก็หัวเดิม
นี่ไงลูก เขาพ่นลงไหนนี่ โอ้พ่นลงทะเล พ่นลงทะเล อืม
วิวิกับก่อนวิ เออก็เก็บพี่ก่อนอยากพูดเลย
บนัส
เดี๋ยวกลับไปนะ
เออ โอเครู้เรื่อง นี่ นี่ นี่เกาะหนู นู่นเกาะแมว นู่นครับ นู่นเกาะแมวนี่เกาะหนู เกาะเกาะหนูเกาะแมวอู้ นู่นนางเงือก นางเงือกอยู่นู่น นางเงือกอยู่นู่นครับนู่นนู่นนางเงือก เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยนี่ แหลมสมิหลา นี่ครับ แหลมสมิหลา เกาะหนูเกาะแมว ฝั่งโน้นนางเงือก
ลงมาดูแมงกะพรุนเนี่ย
นี่เดี๋ยวไป จับเอากลับบ้านได้ป่าวะ
กลัวแบบยืนถ่ายรูปอยู่แล้วมันมาโดน
โอ้นี่แมงกะพรุน นี่ครับ แมงกะพรุน อ่า
ครับครับแป๊บนึงค่ะ
โอ้ยหายเนี่ย หนึ่งสอง
ครึ่งตัว
เออรู้แล้วไปไปแล้วแล้ว
อันนั้นด้วยตึ้ง
สอง
เห็นเกาะ
ขึ้น
ไหนดูดิ
อะไรมากินนะ เฮ้ยเปียก
ไม่คือหนาบ้านขึ้นขาวไม่โทษนะ
เดี๋ยวตีนดำ เห็นชัดเลยหนึ่งสองสาม
มันต้องกดโฟกัสที่ก่อนทีนึง มันต้องกดโฟกัสก่อนทีนึง อ่านมาดิ
หันหน้ามาลูก
เขียวอ่ะ
ไปอีก เออหันหน้ามา
แต่ก็ผมเปียกนะ
หนึ่งสองสาม
นี่นางแบบ
หนึ่ง
นางแบบโบนัส
เฮ้ยโบนัสยืนดีๆยืนดีๆ
จับมาดิ จับมาดิปูจับมาอย่ามาใกล้นี่นะ
ปล่อยกระโปรงลงไปนิดนึง
อย่ามาใกล้แมงกะพรุนนะ
หันมาหนึ่งสองสาม
นี่นางแบบครับนางแบบโบนัส
ทำไม
ยกยกกระโปรง
อยู่ใกล้แมงกะพรุน
เปียกแล้ว
เดี๋ยวจับปูตัวได้ปะ
อุ้ยมีหอยทากเนี่ยไม่ใช่ เอาจริงว่าเรากินแล้วตรง เย้อย่าตลก มันไม่ใช่แมงกะพรุน
แมงกะพรุนนี่น่ากินได้มั้งเนี่ย
ต้องผ่านกระบวนการก่อน
กินได้หรอ
ทำไมมันมาเยอะจัง
จะมา วาดหัวใจกันนะคะทุกคน ก็ถ่ายอยู่กันนอกหัวใจ หา
ตัวตาย
ไหนลูก ห้องก็เจ๊ทำไม เลยลูกไปที่นี่เลย อันนี้กัน นี่
เพราะว่าอันนี้เห็นอยู่เนี่ย
นะ
ครับ
อย่าปวดนะ กูจะปวด
ไปเลย ระวังเหยียบแมงกะพรุนนะ ฮะ ไม่ต้องกลัวนี่นะ มีเพื่อนอยู่นะมีเพื่อนอยู่คนนึงนี่
ว่า
นี่ไงเพื่อนยังจับได้เยอะแยะครับ จับใส่ขวดนะมา นี่เอาเอาเลย
ขอนี่หน่อย เย้
นี่นี่จับได้เยอะเลยนี่ จับอะไรได้ จับฮะ
อ๋อปูเสฉวน
ปูเสฉวนเหรอไหนดูดิดูดิ
นี่
ไหนไหนอู้ยอุ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
นี่น้องจับปูเสฉวนได้อู้ตกเลยไหนดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยหล่น
อู้ตกหมดเลย ไหนไหนไหนถ่ายดูกันนี่นี่เหรอโอ้นี่หนูนี่นี่นี่จับปูเสฉวนได้เก่งมากเลยนี่ ปูเสฉวนได้เยอะเลย
ยายพี่
แล้วนั่นอ่ะ จับตัวจับตัวจับตัว
เฮ้ยมันเคยมี ปลาดาวด้วย มันต้องมีอยู่นุ้ยที่มีปลาดาว
เกาะหนู เกาะแมวแมวไล่หนูไม่ทัน เพราะว่ามีเรือขั้นอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่จากเรือ
ที่บ้านลง
เขาแย่งแก้ววิเศษกัน
เรียกเขาบอกแล้ว
นั่นไงไม่เพราะว่ามีเรือขั้นลำหนึ่งนู่นไง
มันจะมีสามตัวก็คือหมา
ไหนหมากอหมาอยู่ไหนหมา
หมา เท้าคือเขาตังกวน
เหรออ๋อ
แล้วกลัวเป็นลิงไหมเออ
เป็นม้าจ้า
ไม่เห็นมีหมาสักตัวเลย
ไปเล่ไอ้นั่นดิ
อ๋อ
ประวัติศาสตร์
ตำนานอะตำนาน
ตำนานตำนาน
โอ้ยตัวนี้เรือตัวตัวตัว
ชิ มปึ้ง
แล้วไม่ทำหน้าม้า
ค่ะพี่โคตรอะกูบอกเลย
อ๋อพ่อรู้แล้วทำไมถึงเป็นเพราะหน้าม้าไง
ไม่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรองเท้าไหน
รองเท้าอยู่นู่น